ทุกวันนี้เนี่ยนะทำงานเนี่ยผมว่าเวลาส่วนใหญ่ของการทำงานเนี่ยเราก็หมดไปกับการหาข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยองค์ประกอบของการทำงานมันหนีไม่พ้นต้องใช้ข้อมูลเพื่อนำไปสู่ งานของเราที่มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น สิ่งที่มันน่าตกใจก็คือว่า ในขณะที่ โลกของเราเนี่ยกำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับ เอ ไอ Tool เนี่ยมีทั้งมากมายหลายตัวให้เราเลือกใช้เนี่ยแต่ก็ยังมีคนอีกเป็นจำนวนมากนะครับที่ยังใช้วิธีการแบบเดิมๆอยู่นะครับดังนั้นวันนี้ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบทดลอง กันให้ดูให้ชัดๆไปเลยดีกว่าว่า ถ้าเราใช้ เอ ไอ Tool สักสองตัวเนี่ย ในการหาข้อมูลนะครับ เทียบกับ วิธีการแบบดั้งเดิมของเราเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ และสิ่งที่มันออกมาแตกต่างกัน เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็พบกับผมนะครับดรพีและพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะครับก็ ผมเองมีความเชื่อมีความเชื่อแล้วก็มีความชอบนะครับ ในเรื่องของการเอา เอ ไอ มาประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวัน และผมอยากจะบอกพวกเราอย่างนี้นะครับว่า เราไม่ต้องคิดว่าเราต้องรู้ลึกเก่ง ติดตามมันทุกอย่างว่ามันมีอะไรออกใหม่บ้างอันนั้นอาจจะยังไม่ถึงสเต็ปนั้นนะ วันนี้เอาแค่ ให้มันมาช่วยเราเนี่ย ในงาน ทุกๆวันที่เราทำให้ได้ก่อน พอเราใช้เป็นการพลิกแพลงจะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ผมลองมาเยอะแล้วนะฮะ สอนผู้ประกอบการมาหลายบริษัท เอาเข้าจริงเนี่ย จุดเริ่มต้นที่สำคัญก็คือ เขาควรจะต้อง apply พื้นฐานของมันเนี่ย กับงานพื้นฐานของเขาเองก่อน นะฮะมันถึงจะ ทำให้ เอ ไอ เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ในการทำงานของเราไปได้นั่นเองนะครับอ่ะแต่คราวนี้ในวันนี้เนี่ยโจทย์ของเราก็คือเรื่องของ การเอา เอ ไอ เนี่ย มาประยุกต์ใช้นะครับ ในการทำงาน ซึ่งผมบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วแหละว่าปัญหาของเราส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการหาข้อมูลเนาะเพื่อจะนำไปสู่การเอาข้อมูลเหล่านั้นน่ะมาใช้ประโยชน์กับการทำงาน งั้นผมจะเปรียบเทียบสามวิธี วิธีแรกก็คือวิธีที่เราใช้แบบปกติ วิธีที่สองเราจะใช้ จี พี ที Search และวิธีที่สามเราจะใช้ Perplexity นะครับ ถ้าดูจาก งานของเราเนี่ยปกติถ้าเราสมมติว่า ไม่เอางานกันละกันเอาเรื่องที่เราอยากรู้ส่วนตัว ช่วงนี้สิ้นปีแล้ว เราก็คงอยากรู้ว่า เออเฮ้ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนงานมันมีงานไหนน่าสนใจบ้างงานไหนที่จะทำให้เรารายได้สูงๆอันเนี้ยเราไม่ต้องไปถามคนอื่นละ เราถามผ่านรูปแบบ การทำงานผ่านหน้าจอได้เลยนะถ้าเป็นวิธีแบบปกตินะครับเราก็อาจจะอยากรู้ว่าเออเฮ้ย What are the job trend อ่า in Thailand for สองพันยี่สิบห้าเนาะ ผมก็ใช้ Google Search ปกติซึ่งทุกคนใช้อยู่แล้ว ผมก็ใช้นะ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่างานไหนทิศทางเป็นยังไงในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าเรากำลังวางแผนจะเปลี่ยนงานใช่ไหมเราก็อยากรู้สิว่าเฮ้ย งานไหนมันเป็นที่ต้องการงานไหนจะเรียกรายได้ได้ เรามาดูสิ่งที่ Google ให้เรานะครับ Google ก็จะบอก มีหลายๆ เว็บไซต์นะครับ ไล่ดูเลยมีตั้งแต่อันแรกก็คือจะเป็นจาก Australian Thai Chamber นะฮะ แล้วก็มีจากเอ่อ Hay นะครับอ่าเพียบเลย Robert Walter Hay Robert Walter นี่เป็นพวกบริษัท หาคนไปทำงานนะในตำแหน่งสูงๆนะครับ แล้วก็มี Bangkok Post Adecco ก็เหมือนกันนะครับเออเริ่มดูน่าสนใจมีแสดงว่ามันมีคนพูดแล้วเว้ยเฮ้ยว่าปีหน้าเนี่ย มันมีงานอะไรบ้างที่เป็นเทรนด์ในบ้านเรานะครับ แต่ถ้าเราดูอย่างนี้ เรามีเวลาพอไหมครับอ่ะคลิกเข้าไปดูแต่ละตัวอ่ะอันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สามอันที่สี่อันที่ห้าดูไปเรื่อยๆไล่อ่านไปเรื่อยๆในท้ายที่สุดมันก็จะสิ้นเปลืองเวลา เพราะเราเข้าไปดูแต่ละตัวเนี่ยมันก็ต้องเข้าไป อ่านอีก แล้วก็เข้าไปสรุปอีกสมมุติเราเข้าไปดูสิบไซต์ ไซต์หนึ่งเราจะเสียเวลาสักห้านาทีอย่างเงี้ย หมดเวลาแล้วเป็นชั่วโมงแล้วนะครับแต่ถ้าเราอยากจะ ใช้เวลาให้มันสั้นกระชับเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจอ่าจะได้มี ช่องทางเยอะขึ้น ลงลึกไปในรายละเอียดมากขึ้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใช้ Google นี่ยังไม่รู้เลยว่า แค่หน้าแค่คลิกแรกยังไม่รู้เลยนะ ว่างานไหน เทรนด์มันเป็นยังไงต้องไปอ่านเอง แต่ถ้าเรามาใช้ จี พี ที Search เดี๋ยวนี้ จี พี ที เขาก็มีฟังก์ชัน Search นะครับก็กดไป ให้เป็น Search นะครับแล้วก็แปะไปเลย ดูซิเป็นไง โอ้โห มาแล้วนะ มันไปรวมข้อมูลมาแล้วเนาะ บอกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ several key trend นะครับ expansion in high tech sector high tech ก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสูงเนาะ บอกว่าไทย government เนี่ยเขามี ambition goal นะครับ ในการที่จะสร้างคน สองแสนแปดหมื่น อัตรานะสำหรับอุตสาหกรรมด้านที่มัน advance นะครับ ภายใน ห้า ปีข้างหน้านะครับ เขาจะโฟกัสที่ Semicon อี วี เอ ไอ อ่าถ้าเรามองทิศทางของรัฐบาลเข้าไปทางนี้ เอ๊ะเรามานั่งดูงานของเรา เออเฮ้ยมันยังไงได้บ้างอ่าต้องมาดูแล้ว เราอยู่ในอุตสาหกรรม ตอนนี้เราอยู่ในอุตสาหกรรมพวกนี้หรือเปล่า หรือถ้าตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมพวกนี้ ก็ต้องเตรียมตัว หาความรู้นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ flexible purpose at work อ่าพูดถึง Millennial และ Gen Z มีการมองเรื่องเรื่องของ work life balance นะครับ เออ เรื่องพวกนี้ก็จะมีเทรนด์ด้วย เพราะว่าสิ่งที่เราพิมพ์ไปก็คือ job trend นะนะฮะ นั่นหมายความว่าอะไร ก็ก็อาจจะจริงนะครับ ที่เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ๆ เวลาหางานเนี่ย ก็จะดูเรื่องของเออเขาต้องการความ flexible จะดูว่ามีวันที่สามารถทำงานที่บ้านได้ไหม ทำงานที่ออฟฟิศกี่วันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เรื่องของ diversity cyber security เอ้ยจริงๆ job ด้านนี้น่าสนใจนะ เพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของ cyber attack ก็เยอะนะครับ พวก fraud พวก scam อะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้บุคลากรที่ทำงานด้านนี้มีความต้องการสูงขึ้นเช่นกันนะฮะ ก็พูดถึงเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจอะไรต่างๆ เห็นไหมฮะ ChatGPT ก็จะมาทรงนี้ เดี๋ยวเราไปดู Perplexity กันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ใช้ฟังก์ชันที่จ่ายเงินเลยนะฮะ แต่จริงๆของผมมี ChatGPT ที่เป็นเสียตังค์เนาะแต่ว่าข้อมูลถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองเล่นดูเนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีก็ก็ได้คำตอบที่ดีประมาณนึงแล้วนะครับ งั้นเรามาดูตัว Perplexity บ้าง ซึ่งเคยพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ Perplexity เนี่ยเก่งในเรื่องของการหาข้อมูลนะครับ คราวนี้เรามาดูเทรนด์ สองพันยี่สิบห้า เขาก็ไปลากมาจากซอสหลากหลายที่นะครับ มีบางอันนะ เป็นซอสที่มันเหมือนกับ Google เลยนะ เนี่ยตัว Australian Chamber of Thailand นี่เห็นไหมนี่ไปดึงมาด้วยนะ Adecco อ่าแป๊บๆ Adecco เห็นไหมครับ แล้วก็มีอะไรอีก New Camp อืม รู้สึกว่าจะมีนี่นี่นี่ No Camp Most in Demand Tech Job in Thailand นะครับ ดังนั้นมันรวมมาให้เรานะครับ แล้วก็มันก็มาตอบเรานะฮะ บอกว่าปื๊ด Key Job Trend Tech Job นะ Tech Job สองแสนแปด คุณคุ้นไหมฮะ ตัวเลขจะเหมือนกับ ChatGPT เลยนะฮะ สองแสนแปด นะครับ แล้วก็ยังพูดถึง Skill Professional นะครับ ว่า High Demand ในกลุ่มไหน ไอ ที Digital Engineering Robotics Healthcare Remote Work Competitive Salary and Benefit นะฮะ แล้วก็เรื่องของ Learning อะไรต่างๆ จะสังเกตเห็นได้เลยว่า ถ้าเราใช้ เอ ไอ Search เนี่ย มันจะมาด้วยคำตอบ มันจะมาด้วยคำตอบ เราไม่ต้องหาคำตอบ แบบเหมือนที่ใช้ Google Search นะครับ แต่พอเรามาดูทั้ง ChatGPT ทั้ง Perplexity มันก็มีความแตกต่างกันนะครับ ในมุมของคำตอบบางประการนะฮะ ใน ChatGPT เนี่ย อาจจะมีบางแง่มุมที่ให้ออกมา แต่ในตัว Perplexity กลับมีแง่มุมที่มากกว่า เช่นเรื่องรายได้เงี้ยเป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เห็นความแตกต่างกันระดับหนึ่งแล้วนะว่า ถ้าเราอยากจะหาข้อมูลเนี่ย ผมย้ำเลยว่าถ้าเราใช้ เอ ไอ Search เนี่ย ข้อดีที่เราจะได้จากมันคือ มันจะสรุปคำตอบมาให้ และเราจะสามารถหาเพิ่มเติมโดยถามมันอีกก็ได้ สมมุติเราไปที่ ChatGPT เนี่ย มันจะมีซอสให้เราบอกใช่ไหมครับ แต่ว่าเราอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมล่ะ บางทีเราก็นั่งนึก เอ๊ะข้อมูลไหนดีวะที่เราอยากรู้ แต่ถ้าเราใช้ Perplexity มันง่ายกว่านั้นครับ เพราะอะไร นี่ครับ มันมีการคาดเดาไว้แล้วว่า คนที่หาข้อมูลตรงนี้อาจจะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง เช่น สมมุติเราอยากรู้ว่า Job Trend ของประเทศไทย สองพันยี่สิบห้า เป็นอะไรแล้วใช่ไหมครับ มันน่าจะมีคำถามต่อเนื่อง เช่น เฮ้ย ถ้าเกิดว่า skill เนี่ย Top Tech Skill Need สำหรับ Job ความหมายก็คือว่าทักษะเกี่ยวกับ Technical Skill ที่มีความต้องการสูง ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอะไร ลองมาดูนะ ก็กดไปดูเลยนะครับ มันก็จะเป็นการพูดถึงเรื่อง เอ ไอ Machine Learning นะฮะ Cloud Computing Cyber Security เห็นไหมผมพูดไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ Data Science Software Development Digital Marketing โอ้เพียบเลย อันนี้เป็นกลุ่ม Tech Skill นะครับ ที่มีความต้องการสูง จริงๆแล้วเนี่ยในเก้า ในเก้าถึงสิบข้อนี้นะฮะ จะว่าไปแล้วเนี่ย ไม่ได้เฉพาะมีความต้องการเฉพาะในประเทศไทยนะ มีความต้องการสำหรับตลาดโลกเลย หลายข้อนะครับ ผมว่ามันไม่จำเป็นต้องไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัยละ พวก เอ ไอ พวก Machine Learning เนี่ย เดี๋ยวนี้มีสอนฟรี มี cert เต็มไปหมดนะครับ แล้วเราสามารถฝึกซ้อมเล่นได้เองด้วย ข้อมูลจาก corporate หลาย ๆ ที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้คาดหวังนะครับว่า พนักงานทุกคนเนี่ยต้องเป็นเซียน เอ ไอ ต้องถึงขนาดเป็น เอ ไอ specialist สิ่งที่เขาคาดหวังคือ เอาเอาเอาให้มันใช้งานได้ก่อน เอาให้มันมาช่วยงานประจำวันได้ก่อน เอามันมาใช้ในชีวิตประจำวันทำให้งานมันเร็วขึ้น มีคุณภาพมากขึ้นได้ไหม เออ แค่นั้นเอง ซึ่งพื้นฐานเหล่านี้มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงไม่ยอมใช้นะ แต่ผมว่าสนุกนะครับ ถ้าเราลองเล่นกับมันดูเนี่ย เราจะเห็นประโยชน์มากมายนะครับ ที่ทำให้งานเราเนี่ยสำเร็จเสร็จได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากจะรู้เพิ่มเติม ผมอยากให้เราดูเรื่องของการเป็น เอ ไอ expertise เนี่ยสำหรับ Tech Job มันสำคัญยังไงนะครับ ก็นี่นะฮะ ตัวแรกเลย ไฮไลท์เลยนะ High Demand แล้ว Salary Premium นะครับ นี่เขาบอกเลยว่า Demand ตรงนี้นะฮะ มัน มันเป็นที่ต้องการสูงมาก ตอนนี้องค์กรเนี่ยนะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ of organization indicate that they will actively seek เอ ไอ talent ถ้าพวกเรามี เอ ไอ competency อยู่ในมือนะนะครับ ใช้งานได้ใช้งานเป็น แล้วก็ใช้งานคล่อง จัดการกับงานในแต่ละวันได้นะครับ แบบง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนนะ เอาแบบพื้นฐานหน่อยก่อนนะ มันก็มีโอกาสแล้วนะครับ ที่จะเป็นที่ต้องการของตลาดงานในอนาคตอันใกล้นะฮะ คุณไม่จำเป็นต้องย้ายสายงานยังได้เลย เพราะสายงานที่เราอยู่เนี่ย แค่เรามี เอ ไอ competency เนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยแตกต่าง ไม่ใช่มันอาจสิทำให้เราแตกต่างเลย นี่นะครับ ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกเขาบอกว่า บริษัทเนี่ย ยินดีที่จะจ่ายนะเว้ย เออ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ more เออ ถ้าเกิดคุณยิ่งเทพมาก แต่ถ้าเกิดว่ามีพอได้ใช้เป็นเหนือกว่าคนทั่วไปเนี่ย ผมว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องยากนะครับ มันไม่ได้มั่วมานะ มันมีแหล่งที่มาที่ไปของข้อมูลนะครับ ว่ามันเอามาจากไหน อย่างตัวที่มันพูดว่าเออองค์กรยินดีที่จะจ่ายเนี่ย ก็เอามาจาก Bangkok Post เอามาจากเอ่อ Nation นะครับเอ่อแล้วเอามาจาก Thailand Business News ด้วยนั่นเองนะครับนะฮะเนี่ยแล้วทิศทางต่อไปเนี่ยทุกองค์กรอ่ะวิ่งไปทางนี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้มันมันเห็นได้เลยว่า skill gap เนี่ยผมว่าทักษะที่คนทั้งโลกเนี่ยกำลังมี gap ใหญ่มากก็คือไม่ใช่แค่เรื่องภาษาละมันเป็นเรื่องของ เอ ไอ เอ ไอ competency นั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้พวกเราตื่นตระหนกแล้วก็กลัวไปก่อน แล้วก็ไม่อยากให้พวกเราต้องพลาดโอกาสทองในการที่จะมีทักษะเหล่านี้ติดตัวไว้ในมือนะครับ ก็อย่างที่พูดทุกตอน ทีละ step เอาเรื่องง่ายๆก่อน อย่าไปสนใจอะไรที่มันไกลตัวมาก เห็นเขาโชว์ศักยภาพนู่นนี่นั่นผมบอกพวกคุณได้เลย เดี๋ยวก็ทำได้ ไม่ต้องกลัว เอาง่ายๆก่อน ใช้มันให้เป็นก่อน กล้าคุยกับมันก่อน กล้าลองเล่นกับมันก่อน สองตัวนี้ก็พอนะครับ Perplexity กับ ChatGPT กลับมาดู ChatGPT อีกสักหน่อยนะครับ ChatGPT เนี่ยก็อย่างที่บอก ถามอะไรก็ตอบอย่างนั้น แต่จะไม่มีการไกด์เราเพิ่มเติมว่า เออ มันมีอะไรที่ควรรู้อีกบ้าง ดังนั้นทักษะในการใช้ จี พี ที Search มันก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับความสอดรู้สอดเห็นของเราด้วยว่าเราอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนั่นเองนะฮะ ที่โชว์มาทั้งหมดอาจจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับกลุ่มที่เป็น เอ ไอ พวกนี้ภาษาอังกฤษก็จะให้คำตอบที่ดีกว่าภาษาไทยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ข้อมูลหลังบ้านนะว่าเขาไปเจออะไรมาตอบเรา แต่ถ้าเราอยากจะให้เขาตอบเป็นภาษาไทยเราก็บอกเขาก็ได้ช่วยช่วยเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ช่วยแปลเป็นภาษาไทยก็ได้เช่นกันนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้สิ่งที่อยากให้เห็นมีแค่นี้เอง เลิกเลิกสักทีกับการใช้ Google Search ยังใช้อยู่ได้นะ ถ้าใช้ในการหาข้อมูลแล้วมีเวลา ยังใช้ได้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดเวลามันน้อย อยากจะเข้าเป้าเข้าประเด็น ใช้ จี พี ที Search ก็โอเค แต่ถ้าเกิดเป็น Perplexity ได้จะดีกว่า และทั้ง จี พี ที ทั้ง Perplexity เราสามารถลงเป็นแอปในมือถือได้ เป็นถือว่าเป็นอาวุธคู่กาย เวลาเราต้องการรู้เรื่องอะไรเนี่ย แบบเนี้ยมันจะช่วยให้เรารู้เรื่องราวต่างๆ ได้ทันท่วงทีนะครับ แบบไม่คาใจด้วย นึกง่ายๆ เจ้านายอยากรู้อะไรปุ๊บ เราปุ๊บทีเดียวเราตอบได้เลยทันทีนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ของการเปลี่ยนมุมมองจากการใช้ Search Engine มาเป็น เอ ไอ Search นะฮะ คิดเห็นอย่างไรอยากจะแนะนำตัวไหนนะครับ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจก็แนะนำมาได้นะครับ โอเคนะฮะ ติดตามรายการ เอ ไอ ยังไงดีกันได้ในตอนต่อไป ผมยังคงคอนเซปต์เดิม อยากจะเอาของง่ายๆ แต่ใช้เวลาเยอะ เอา เอ ไอ มาใช้ก่อน เราจะได้เห็นประโยชน์ของมันนะครับ ติดตามกันได้ในตอนต่อไปสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ